ความยึดมั่นถือมั่นความอยากต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นหลักแกนกลางของวัฏจักรการหมุนเวียน ในยุคใดก็แล้วแต่ที่เราเกิดมากับโลกนี้แล้วเนี่ย คำว่าความโลภเนี่ยมีประจำทุกชาติทุกภพ หรือความอยาก ก็มีประจำทุกชาติทุกภพ อิ่มพอบ่เป็นความอยากอันนี้ความโลภอันนี้ เหตุนั้นท่านว่าเฮาโลภเสมอเนี่ย เฮาเกิดมาเสมอเนี่ยเกิดมาทุระอย่างเสมอเนี่ยเกิดมาเพื่อแก้ตัวใหม่ แก้ตัวอย่างนั้นแก้ตัว แต่ก่อนเฮาโลภบ่พอ ชาติก่อนๆมาเฮาเคยมีเงินนั่นล่ะแต่เงินเฮาบ่พอใส่พอสอย มันยังอยากอยู่ คำว่ามีเงินอุดมสมบูรณ์เป็นยังไงน้อ คำว่าความอิ่มพอในเงินสมบัติต่างๆเป็นยังไงน้อยเฮายังบ่พอ ข้อบ่เป็น นี่เกิดมาแต่ละชาติแต่ละชาติถึงชาตินี้ก็แล้วแต่เกิดมาเพื่อแก้มือใหม่ คือแก้มือว่าเกิดชาติหน้าเท่านั้น ขอปรารถนา ไว้ว่าข้าพเจ้าจะรวยเงินรวยทองอะไรมันสมมักสมหมาย จะให้ไม่แห้งกับมาเอกาขับนี้ ปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น ไม่ได้รวยอย่างเดียว โดยแต่ว่าข้ามปรารถนาสิ่งที่ว่ามาเนี่ยมันสมปรารถนาหรือยัง บ่สม บ่สม เป็นความอยากเป็นความฝันซื่อๆนั่นแหละ นี่เกิดมาจะได้ชาติแต่เราพบกับซ้ำเก่านี่แหละ ข้าปรารถนาจะชาติก่อนมาจนถึงปัจจุบันชาติเนี่ยรวยหรือยัง อิ่มพอหรือยัง มีความสุขเต็มตัวหรือยังบ่ยังขาดแคลนยังบกพร่องอยู่ มีความทุกข์อยู่ ทุกคนก็ต้องการจะหาความสุขเท่านั้นแหละ ความสุขกายสุขใจ ความสุขกายสุขใจมันอยู่ไสล่ะเนี่ย ถ้าหาบ่ถึงมองถึงทีก็บ่ได้อีกเลยมันต้องมีหมองวิธีมันไป เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วจะให้ความสุขกายคือว่ามามันสุขอยู่ไสกายคน ผู้ได้เกิดขึ้นมามีความสุขแล้วบ่มี ทุกข์ไปกันทั้งนั้นเลยนี่ความสุข มันบ่มีอย่างนั้น นี่ความทุกข์เป็นแม่เลื่อนอยู่ตลอดเวลานี่ว่า เป็นธรรมชาติของความทุกข์ของธาตุขันธ์ นี่ว่าการเกิดมาแล้วไม่ได้ว่าทุกข์ประจำตัวอยู่จังซี่หารถล่าว่าสอบบ่ได้ นี่ที่หน้าความบ่เที่ยงของธาตุขันธ์ ที่หน้าความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากกายจากใจตัวเอง คนเฮาเกิดมาเป็นจังซี่เหมือนกันหมดทุกคนในโลกอันนี้บ่มีการแตกต่างกัน มีการพิจารณาจังซี่เรียกว่าการเจริญวิปัสสนา